วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสแล้วก็อากาศดีมากๆเลยค่ะ พี่อ้อก็จะพาทุกคนมาชม พุทธอุทยานเพชรบุระ เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธมหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเป็นพระพุทธมหาธรรมราชาจำลอง องค์ใหญ่ที่สุดในโลก สร้างขึ้นเนื่องในโอกาสเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 ในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ 7 รอบ ในวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2554 และเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวเพชรบูรณ์ค่ะ พุทธอุทยานแห่งนี้ นอกจากจะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธมหาธรรมราชาแล้ว ก็ยังเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวเมืองเพชรบูรณ์ด้วยนะคะ ด้านหลังของพระพุทธรูปก็จะเป็นสวนซึ่งมีความร่มรื่น มีต้นไม้มากมายหลายชนิด มองไปทางไหนก็สบายตาสบายใจไปหมดเลยค่ะ ต้นนี้เป็นต้นสาละนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นต้นสาละตามวัดกันใช่ไหมคะ ที่นี่เขาก็ปลูกต้นสาละเอาไว้ประมาณ 4-5 ต้นค่ะ เท่าที่พี่อ้อมองเห็นนะคะ นี่ก็คือดอกของต้นสาละค่ะ เป็นดอกสีส้ม แล้วก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยเห็นลูกสาละ เดี๋ยวพี่อ้อจะพาไปชมค่ะ ผลของเขาก็จะเป็นลูกกลมๆค่ะ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับส้มโอ เพียงแต่ว่าผลสาละเนี่ยเขาจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ขนาดก็เท่าๆกับส้มโอเลยค่ะ บริเวณนี้ก็เป็นสะพานที่ใช้ข้ามไปตรงเกาะกลางน้ำนะคะ เป็นบึงน้ำที่กว้างใหญ่มากๆเลย แล้วก็เลี้ยงปลาไว้ด้วยนะคะ ปลาเนี่ยเท่าที่สังเกตดูก็เยอะมาก แล้วก็มีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะ เป็นบึงที่กว้างมาก มีเกาะกลางน้ำด้วยค่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูปลา เยอะมากเลยค่ะ ยิ่งถ้าเราโยนอาหารให้เขานะ เขาก็จะมากันเต็มเลย เนี่ยค่ะ อันนี้คือโยนอาหารปลาลงไปนะคะ แย่งกันกินใหญ่เลย <laughs>
Don't drop your phone. Catfish. I like this one. Look at the color on that one. I don't know what he is.
Oh yeah.
I never see one like that.
Big fish.
Pretty big catfish.
Yeah.
Like to catch some of them. They're fun.
ตัวใหญ่ก็มีนะ ที่นี่เขาก็จะมีที่ขายอาหารปลาด้วยนะคะ ถ้าเผื่อใครมาอยากจะทำทานก็สามารถที่จะไปซื้ออาหารปลาเอามาให้ปลาได้เลยค่ะ พอเราเดินข้ามสะพานมาที่เกาะกลางน้ำ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นสวนหย่อมเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีรูปปั้นของพุทธประวัติด้วยนะ ตอนที่พี่อ้อไปก็ประมาณบ่ายสองนะคะ ก็จะมีแดดจ้านิดนึงค่ะ ถ้าไปตอนเย็นๆเนี่ยก็คิดว่าน่าจะอากาศน่าจะเย็นแล้วก็น่าจะร่มรื่นมากกว่านี้นะ แต่ว่าขนาดเราไปบ่ายสองเนี่ยมันก็ไม่ได้ร้อนมากนะคะ อากาศก็พอใช้ได้อยู่นะ <laughs> ไม่ถึงกับร้อนมากนะ นี่ก็เป็นรูปปั้นของพระพุทธเจ้านะคะ ตอนที่พระองค์ประสูติ แล้วก็เดินได้7ก้าว ตามพุทธประวัตินะคะ คลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิปฝีมือของลุงหมีนะคะ เพราะว่าพี่อ้อก็ได้ขอร้องให้ลุงหมีเป็นคนถ่ายคลิปให้นะคะ ได้ประมาณนี้ก็คิดว่าโอเคไหมคะ <laughs> ไหนทุกคนลองวิจารณ์มาสิว่าการถ่ายคลิปของลุงหมีเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยยอมให้เราถ่ายคลิปเขานะคะ เพราะฉะนั้นพี่อ้อก็เลย ให้เขาเป็นคนถ่ายคลิปแทนนะคะ แล้วเราก็อยู่ในคลิปเอง ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ คลิปก็ออกมาประมาณนี้แหละ ก็ยังดีกว่าไม่มีใครถ่ายคลิปให้เนาะ ก็คงต้องฝึกมือไปเรื่อยๆแหละ <laughs> นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคของการทำ YouTube นะคะ คือถ้าใครมีคนในครอบครัว ที่ให้การสนับสนุนในการทำ YouTube ในการทำคลิป พี่อ้อว่าเป็นสิ่งที่โชคดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับ ครอบครัวของพี่อ้อแล้วเนี่ย เวลาเราไปไหนกันนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยให้ความร่วมมือ การทำคลิปก็เลยจะดูกระท่อนกระแท่นไปนิดนึงนะคะ บางครั้งก็อาจจะไม่ต่อเนื่องบ้าง เพราะว่าบางทีเราก็ต้องรีบถ่ายนะ เพราะถ้าเกิดเราไม่รีบ คนอื่นเขาก็เดินล่วงหน้าไปก่อน เขาก็ไม่รอเรานะคะ